คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี Ghost Story Time น้องนัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตร
เสียงยังใสแจ๋วอยู่นะ
ครับยังไม่ได้นอนเลยครับพี่เนตรครับ
เออ สุขุมนุ่มลึกเหมือนเดิม
ครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs> เอาโอเค นัดมา ศพในป่าเรื่องราวเป็นไง เชิญครับ
ครับก่อนอื่นผมต้องขอสวัสดีพี่เนตรแล้วก็พี่เบลนะครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีแฟนๆนะครับคืนปล่อยผีนะครับที่ฟังสดอยู่ในขณะนี้แล้วก็ที่จะมาติดตามรับฟังย้อนหลังนะครับ
ครับ
คือเรื่องนี้นะครับพี่เนตรต้องบอกว่าเกิดขึ้นไม่นานมานี้นะครับย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อน
ฮะ สัป
เป็นหนึ่งในภารกิจที่พวกผมอ่ะตั้งใจแบบนำมาเสนอให้กับพี่เนตรและก็ท่านผู้ฟังได้ฟังเลยครับ
เหรอ สัปดาห์ก่อนเหรอ โอ้โห
ครับผม
เออเออ
ก็คือพวกผมอ่ะได้รับแจ้งจากกลุ่มชาวบ้านนะครับที่เขาเนี่ยเข้าไปทำอะไรในป่าเนี่ยไม่ทราบ
อืม
เนื่องจากชาวบ้านเขาไม่ได้ให้ข้อมูลพวกผมเนาะคือชาวบ้านเนี่ยเขาได้ถ่ายทอดข้อความให้ฟังว่าเนื่องจากมีการเดินเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งเนี่ยแล้วเขาเนี่ยได้กลิ่นประหลาดจึงเดินตามกลิ่นนั้นเนี่ยไปดูครับ
อืม
จนปรากฏว่าไอ้กลิ่นที่เขาได้กลิ่นนั้นเนี่ยมันคือกลิ่นของศพของใครก็ไม่รู้ครับที่ผูกคอเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
อืม เฮ้ย
ชาวบ้านก็เลยรีบออกมาแจ้งทีมกู้ภัยโดยเป็นทีมผมนะครับ
ครับ
หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วก็ได้รับข้อมูลใช่ไหมครับพี่เนตรพวกผมเนี่ยก็ยกกำลังไป
อืม
ในตอนนั้นที่กำลังพวกผมยกไปเนี่ยก็มีกันเพียงแค่แปดนายเท่านั้น คือพวกผมอ่ะก็พยายามดูสีหน้าท่าทางของกลุ่มชาวบ้านที่เขาเข้าไปเจอศพอะครับว่า
อืม
ส่อพิรุธหรือส่ออะไรไหม
ครับ
เพราะอย่างที่บอกครับว่าเขาก็ไม่ได้บอกวัตถุประสงค์ว่าเขาเข้าไปทำอะไร
อืม อืม
เพียงแค่บอกว่าเข้าไปเจอเลยแค่นั้น
ครับ
หลังจากที่คุยกันเรียบร้อยใช่ไหมครับผมก็ได้ทำการขอให้ทางฝั่งของกลุ่มชาวบ้านอ่ะเขาว่านำทางหน่อยเพราะว่าพวกผมอะไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนแล้วต้องเดินไปลึกประมาณไหนครับ
อืม
พอชาวบ้านนำไปใช่ไหมครับพวกผมก็เดินตามกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้แหละไปเรื่อยๆครับพอไปได้สักระยะหนึ่งใช่ไหมครับพี่เนตรมันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผมเริ่มได้กลิ่นละเพื่อนๆก็เริ่มได้กลิ่นแล้วเหมือนกัน
ครับ อืม
กลิ่นเนี่ยมาเตะจมูกของเรามากครับพี่เนตรซึ่งทิศทางของกลิ่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ทางฝั่งขวามือ
อืม
เราก็เดินไปทางทิศทางขวามือครับ
ครับ
ก็จะเจอเข้ากับร่างของใครบางคน
อืม
ที่ผูกคอเสียชีวิตเนี่ยอยู่บนต้นไม้จริงๆเป็นร่างของชายนะครับดูจากอายุเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี
อืม
ส่วนสูงเนี่ยไม่น่าเกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็นคนผอมตัวบาง
อืม
สภาพที่เราเจอนะครับพี่เนตรก็จะเป็นสภาพที่ผมกับทีมกู้ภัยเนี่ยดูแล้วอะว่าน่าจะไม่เกินแปดชั่วโมง
โอ้
แสดงว่า
โอ้
สดๆอยู่เลย
ครับ
ในตอนนั้นหลังจากที่เจอศพใช่ไหมครับผมก็ให้ทางฝั่งของน้องกู้ภัยอ่ะเขาไปรอรับทางฝั่งของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามา
อืม
ก็หลังจากที่พี่ตำรวจเขาเข้ามาใช่ไหมครับเขาก็อ่ะเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานต่างๆนานาพื้นที่โดยรอบ
อืม
ก็ปรากฏว่ามีจุดสะดุดจุดหนึ่งก็คือมันมีข้อสงสัยว่าการเสียชีวิตของผู้ชายคนเนี้ยมันไม่ใช่การเสียชีวิตโดยการผูกคอ
อ้าว
ผูกคอในที่นี้คือเหมือนไม่ได้เสียชีวิตจากการผูกคอมาก่อนแต่จะเสียชีวิตด้วยอย่างอื่นมาก่อน
อ๋อ ครับ
ครับผมก็เลยถามพี่ตำรวจว่าอะไรที่ทำให้พี่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น
อืม
พี่ตำรวจบอกว่าถึงเนื้อตัวจะไม่มีบาดแผลแต่ร่องรอยฟกช้ำเนี่ยที่บริเวณคอหรือบริเวณตามลำตัวเนี่ยคาดการณ์ได้ว่าไม่น่าเกิดจากการผูกคอเสียชีวิตแน่นอน
อ๋อ ครับ
แล้วผมก็เลยถามต่อว่ามันจะเป็นในลักษณะไหนก็คิดว่าน่าจะเป็นการถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกทำให้ตกใน
อืม
จนทำให้เขานั้นเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
อืม อาจจะมีการทุบตีกัน หรืออะไรงี้อืม
ถูกต้องครับ
ๆ
แล้วก็นำศพมาอำพรางไว้โดยการผูกคอให้เสียชีวิต
ครับ
ดูเหมือนว่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
อืม ๆ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ทำการเขาเรียกว่าอายัดกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้ไว้เพราะทุกคนเนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
อืม
กลุ่มชาวบ้านกลุ่มเนี้ยเขาก็ยังไม่เอ่ยปากหรือไม่เปิดปากพูดนะครับว่าเขามาทำอะไร
ครับ
จนแล้วจนเล่าอะครับอยู่ๆมันก็มีเรื่องราวประหลาดขึ้นผมยังไม่ทันที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตลงมาจากบนต้นไม้เลยนะครับ
อืม
แต่มันจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างอะตกลงมาที่พื้นดังตุ๊บ
อา
พวกผมก็หันไปมอง พี่ตำรวจก็หันไปมองเหมือนกัน
เออ
อ่ะ กลุ่มชาวบ้านก็หันไปมองกันหมด เพราะว่าเสียงมันดังมาก ปรากฏว่า เห็นเป็นสิ่งเดียวกันก็คือร่างของผู้ชายคนนั้นอยู่ๆก็ตกลงมา
ฮะ
และการที่จะตกลงมาต้องบอกพี่เนว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ว่าศพยังไม่อยู่ในสภาพที่เน่าเปื่อย
เออ
จะว่าเชือกที่อยู่ข้างบนคลายตัวเองก็ไม่น่าเป็นไปได้ ในจังหวะนั้นเองครับ ที่กำลังมึนงงกันว่าศพตกลงมาได้ยังไง ผมก็ดันเผลอเนี่ย เงยขึ้นไปมองที่บริเวณต้นไม้
อืม
ผมเห็นเป็นวิญญาณของคนที่ผูกคอ นั่งยองๆอยู่บนต้นไม้ครับ
เฮ้ย เออ
ซึ่งตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าที่เขานั่งเนี่ย คือเขาปลดเชือกเพื่อให้ศพของเขาแบบตกลงมาเองหรือเปล่า
โอ๊ย
แต่ผมดูสีหน้าท่าทางการนั่งของเขาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าวิญญาณตนเนี่ยกำลังจะทำให้รู้ว่าเขาอาฆาตแค้น
เฮ้ย หมายถึงคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
วิญญาณกับ กับศพคนเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เฮ้ย เออ
เพราะว่าสายตาของเขาอ่ะ คือจ้องแบบดวงตาเขม็งอะครับ
เออ
ไปในกลุ่มของชาวบ้าน ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขามองใครนะ แต่เขามองไปที่กลุ่มชาวบ้าน
ครับ อ๋อ ครับ ๆ
แล้วก็พูดเหมือนพูดออกมาแบบ ไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะ เขาไม่ได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ยินแน่นอน
อืม
พูดขึ้นมาว่า หนึ่งในนั้นแหละเป็นคนฆ่ากู
อื้อฮือ
แต่ผมถามเพื่อนมีใครได้ยินแบบนี้ไหม ไม่มีใครได้ยิน
อืม
ผมถามพี่ตำรวจ พี่ตำรวจได้ยินแบบนี้ไหม ไม่มีใครได้ยิน มีผมได้ยินคนเดียวครับพี่เนตร
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าไม่แน่ใจอะครับ ผมก็เพ่งเล็งมองไปใหม่ แต่ปรากฏว่าเงยหน้ากลับไปรอบเนี้ย มันดันไม่มีอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าหายไปไหน ผมก็พยายามตาดสายตามองนะครับ อยู่ๆก็ไปสะดุดกับดวงวิญญาณดวงเดิม
อา
ที่ตอนเนี้ยไปยืนอยู่หลังผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มของชาวบ้าน
ครับ
เขาเกาะเหมือนเกาะบ่านะพี่เนตร
อื ม ๆ
เอาเอามือเกาะบ่าไว้แล้วก็ชะโงกหน้ามา
อืม ครับ
ในตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมขนลุกมากนะครับพี่เนตร ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เฮ้ย ไอสิ่งที่ผมเห็นน่ะ มัน มันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า มันจะเป็นคนนี้ที่ทำหรือเปล่า เพราะว่าดวงวิญญาณน่ะ เกาะติดผู้ชายคนนี้มากๆ
ครับ
ในตอนนั้นคือผมไม่มีหลักฐานครับ ผมก็เลยปรักปรำใครไม่ได้ แต่หลังจากที่ทุกอย่างมันแบบเหมือนเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งมันมีแค่ผมคนเดียวที่เห็น คนอื่นเขาไม่เห็น
ครับ
เขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ ตำรวจก็มีคำสั่งให้เคลื่อนย้ายครับ ในขณะที่เรากำลังเคลื่อนย้ายครับพี่เนตร มันมีความรู้สึกว่าศพอะมันหนักเกินไปที่เราไม่สามารถจะแบกออกไปได้
อืม
คือมันหนักเกิน
อืม
หามไม่ไหว
ครับ
แล้วอยู่ ๆ ศพนึกจะเด้งขึ้นมา ก็เด้งขึ้นมาเลยครับ
อ๋อ
เด้งขึ้นมา แล้วศีรษะของศพนั้นน่ะหันไปในทิศทางของกลุ่มของชาวบ้าน
โอ้โฮ เออ นึกภาพน่ากลัว
และอยู่ ๆ ผู้ชายคนนั้น ก็ทำท่าแบบเหมือนตกอกตกใจกับอะไรบางอย่าง เหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่าง
อา
ถึงขนาดแบบต้อง ล้มลงไปที่พื้น
หมายถึงชาวบ้านที่มาดูคนหนึ่งเออ
ใช่ครับ
ๆ
ชาวบ้านที่กลุ่ม กลุ่มชาวบ้านที่แจ้งอะครับ
เออ
อา นั่นแหละเขาก็ล้มลงไป พยายามตะเกียกตะกายเพื่อที่จะเหมือนจะหนีอะไรบางอย่าง ซึ่งผมไม่รู้นะว่าเขาเห็นหรือเขา เขารู้สึกอะไรของเขา แต่สีหน้าท่าทางเขา คือเขาหวาดกลัวมาก ๆ ครับพี่เนตร
อื้อฮือ
อยู่ ๆ เขาก็ยอมรับขึ้นมาแบบดื้อ ๆ เลย
อ้าว
ว่าเขาอะเป็นคนฆ่าคนนี้เอง
ครับ
โดยการทำร้ายร่างกายให้ตก ให้ตกในอะครับ
อา
ซึ่งพี่เนตรก็เข้าใจถูกแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็มาอำพรางศพไว้ครับ โดยการจับมาแขวนคอ
อื้อฮือ
แล้วก็ไปเรียกกลุ่ม กลุ่มชาวบ้านของเพื่อน ๆ อะครับ ที่แบบอยู่ในแถวนั้นน่ะ ให้มาดูว่า เฮ้ย เหมือนตนนั้นเนี่ย อยู่ ๆ เข้ามาเจอศพ อะไรประมาณเนี้ย
อืม ๆ
ซึ่งด้วยความที่ว่าอยู่ ๆ เขาก็ยอมรับขึ้นมา ใช่ไหมครับ แล้วตำรวจเขาก็มีมูล มีหลักฐานที่มั่นใจว่า เออ มันไม่ได้แบบเป็นการฆ่าตัวตายอะเนาะ
ครับ
ตำรวจเขาก็ทำการคุมตัวของผู้ชายคนนี้ไว้ครับ ก็ไอ้ตอนที่ผมอะนำศพออกมา แล้วก็นำศพไปแบบทำแบบว่าตามระเบียบนะครับพี่เนตรไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ครับ
ไปทำอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกงี้ว่ามันไม่ได้เจอความผิดปกติอะไร มันเห็นแค่นี้ แต่มันไม่จบตรงที่ว่า ผู้ชายคนที่เป็นผู้กระทำอะครับ ดันไปเสียชีวิตเนี่ย ในห้องขัง
โอ้โฮ
ในลักษณะที่ว่าอยู่ ๆ ก็เอาเสื้อของตัวเองอะไปทำเป็นปม แล้วก็ผูกคอเสียชีวิตภายใน
เออ
ในตอนที่ผมไปเก็บอะครับพี่เนตร ไปเก็บร่างของผู้เสียชีวิตอะ เพราะว่าตำรวจเขาแจ้งไป ผมเห็นว่าวิญญาณตนเดิม เหมือนเอามืออะรัดคอผู้ชายคนนั้นไว้แต่อยู่ในกรงนะครับ
อืม อืม ครับ
สีหน้าท่าทางแบบเหมือนพึงพอใจว่า เฮ้ย ข เขาได้มาเอาชีวิตคนที่แบบทำเขาไปแล้ว
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นดวงวิญญาณนั้นก็หายไป แล้วผมก็เห็นเป็นดวงวิญญาณของคนที่เพิ่งเสียชีวิตนั้นแทน อยู่ ๆ ก็ไปนั่งอยู่มุมห้อง
อืม
เหมือนเดินออกมาจากตัวอะพี่ เป็นเงา ๆ อะ แล้วก็ไปนั่งอยู่ที่มุมห้อง
ครับ อืม
และหลังจากนั้นเงานั้นเนี่ยก็หายไป ก็หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อย ใช่ไหมครับ ผมนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยออกมาแล้ว อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้พบความผิดปกติอะไร
อืม
สาเหตุของแรงจูงใจในการกระทำ
เออ
พวกผมก็ยังไม่ทราบ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ทันทราบ
อืม
แต่คนที่เป็นผู้ต้องหานั้นดันมาปลิดชีพตัวเองลง โดยที่ ถ้าเป็นตามหลัก สากลหรือแบบทั่วไปอะครับ ก็จะมองว่าคนไข้เนี่ยอยู่ในสภาวะแบบ เอ๊ย อ ขออภัยครับ คนผู้ ผู้ที่เป็นผู้ต้องหาอะ
อืม
อยู่ในสภาวะเครียด
เครียด อืม
อา แล้วก็ปลิดชีพตัวเอง
ครับ
แต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้น แล้วซึ่งหลาย ๆ คน พี่ตำรวจก็ไม่ได้มองเช่นนั้นเหมือนกันครับ นี่ครับพี่เนตร เป็นเรื่องเล่าที่เพิ่งเกิด
อืม
ข ขึ้นล่าสุดไม่นานนี่เอง
โอ้โฮ
แล้วผมก็เอามาถ่ายทอดให้พี่เนตรฟัง
โอ๊ ย คือนึกภาพแล้ว แล้วมันโคตรน่ากลัวนะ กับความรู้สึกที่ ที่นัทเล่าเนี่ย เอ่อ พี่เนตรนึกออกทุกช็อตเลยนะ จากจากช็อตแรกที่แบบเราไป
ครับ
ไป ไปเจอศพแขวนอยู่นะฮะ หลังจากนั้นมาเขาก็ อ่า ตำรวจต้องรอตำรวจนะฮะ กู้ภัยเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องรอตำรวจอนุ อ่า อนุญาตก่อนนะครับ ก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขาก็ดูกันนะครับ ปรากฏว่า อ่า ศพศพเนี้ยน่าจะไม่ได้เป็นการมาผูกคอเสียชีวิตนะครับ น่าจะโดนกระทำมาแล้วก็มาอำพรางศพถูกไหม อ่า หลังจากนั้นก็คุยกันไปคุยกันมาอยู่ดีๆศพหล่นลงมา โอ้โห เรื่องใหญ่สิครับ อยู่ดีๆศพหล่นลงมาเนี่ยมันหล่นมาได้ไงถูกไหมฮะ เอ่อหลังจากเก็บศพมาแล้วก็
ถูกครับ
อ่า ศพเนี่ยก็มีอาการเหมือน อ่า ศีรษะเนี่ยหันไปทิศทางอีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งมันก็ผิดปกติแล้ว แล้วปรากฏว่าศพก็พง-
ต้องครับ
พงกหัวขึ้นมานิดนึง แล้วก็สายตาก็มองไปที่ชาวบ้านคนหนึ่งที่ยืนอยู่แถวนั้น ปรากฏว่าชาวบ้านนี้ก็ล้มลง แล้วก็มีอาการเหมือนคนหวาดกลัวสุดขีด แล้วอยู่ดีๆก็มีอาการกลัว แล้วก็รับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนทำ
ครับ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นมา เอ่อ ผู้ชายคนนี้ก็ อ่ะ ไปอยู่ในห้องขังชั่วคราวถูกป่ะ เพื่อรอการโน่นนี่นั่น
ถูกต้องครับ
อยู่ดีๆก็ทำการ อ่ะ ฆ่าตัวตายซะอย่างนั้น
ถูก ถูกต้องครับ
แต่ในมุมมองของคนเห็นผีอ่ะ ไม่ได้มองว่าเขาฆ่าตัวตายไง
ครับ
มองว่าวิญญาณไปกระทำเขาด้วยความอาฆาต และผู้ชายคนนี้ก็เกิดอาการแบบเสียชีวิตไปเลยอ่ะ
ต้องครับ
เฮ้ย คือแบบมันคนละมุมมองนะนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เขาเห็นผีอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเรื่องเกิดราวอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็จะมองว่าเกิดจากอาการเครียดถูกไหมนัท
ถูกครับ
เออ เครียดแล้วก็เกิดจากอาการโน่นนี่นั่นจึงทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่านึกอีกมุมมองหนึ่งของคนที่เจอผีเนี่ย มันก็จะเป็นอีกมุมมองเลยนะ กับการที่แบบมาเจอแล้วแบบเหมือนจะมาทำร้ายเราเราก็กลัวสุดขีดอ่ะ
ครับ
สุดท้ายเราก็ทำการอ่าฆ่าตัวเองตายไป
ถูกต้องครับ
นะครับนี่อีกมุมมองหนึ่งเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้มันเกิดเมื่อไม่นานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหรอนัท
ใช่ครับ ไม่นานครับ
โอ้โห คือลองนึกภาพดูว่า ศพเนี่ยจะไปผูกคอเสียชีวิตในป่าเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะ ถูกไหมเออ
ถูกครับ ถูก
ตามตามมนุษย์อย่างปกติกับเราเนี่ยนะครับเราเรามีบ้าน ถ้าเราจะเสียชีวิตเนี่ยเราก็คงจะทำที่บ้านเลย คงไม่พาตัวเองไป <laughs> เดินเข้าไปในป่าลึกๆแล้วไปกระทำแบบนั้นถูกไหม
ถูกครับ
มันผิดมันผิดวิสัยนะของของคนน่ะ
ใช่ครับ
เออ โอ้โห เรามีความรู้สึกว่าคนที่ทำงานกู้ภัยเนี่ยเขา เขาเขาเขาแบบนะเสี่ยงเสี่ยงเพื่อเรานะ เออนะครับเออเออเออ
ใช่ครับ
เอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นัทกู้ภัยได้ประสบพบเจอมาครับกับศพในป่า อ่าเริ่มมีสัญญาณเตือนแล้ว <laughs> นะครับ โอเคขอบคุณมากน้องนัทที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่นะ
ได้ครับพี่เนตรขอบคุณพี่เนตรแล้วก็ เอฟ ซี ช่องพี่เนตรทุกคนเลยนะครับ
อ่ะฝากผลงานหน่อยก่อนจะวางไป
ได้ครับ
เออ
สำหรับใครที่อยากติดตามผมนะครับ สามารถติดตามได้ที่บ้านฟ้านะครับตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ชื่อว่านัทกู้ภัยแล้วนะ
อืม ครับ อ่า
ผมใช้ชื่อว่าชนานันท์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็นามสกุลชีวงศ์กุลพัฒน์นะครับ
อ่าอ่า
ภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
สามารถติดตามได้เลยครับ ผมจะอัปเดตเรื่องเล่าต่างๆนานา
อืม อ่า
นะครับ ผ่านช่องทางทางนี้
เออเออเออ
นะครับ แล้วก็ทางบ้านดำ
ได้ได้
ก็ยังใช้ว่านัทกู้ภัยเหมือนเดิม
อ่าโอเค
ค้นหาไงก็เจอครับ แล้วก็ฝากช่องพี่เนตรด้วยนะครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากนะนัทนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกัน
ขอบคุณมากนะครับพี่เนตร
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ